หลวงตาคะรูปของหลวงปู่อะค่ะคือ รูปเนี่ยดึงพลังงานจากอดีตมาจนถึงปัจจุบันถูกต้องไหมคะ
ถูก
แล้วอยากถามว่ารูปเนี่ยดึงพลังงานในอนาคตของท่านมาด้วยไหมอะคะ
และแล้วแต่เราจะอธิษฐาน แล้วเราจะดึงได้ เราว่าเป็นคนดึงได้
แสดงว่าถ้าเรานึกออกเราสามารถดึงบุญที่ท่านจะสร้างในอนาคตมารวมด้วยได้ค่ะ
ได้เลย เพราะอดีตคือปัจจุบันปัจจุบันคืออนาคต แล้วจะรู้ด้วย ท่านจะไปไหนในรูปท่านนั่นแหละ เพราะในรูปท่านน่ะท่านสร้างมา ท่านเจตนาจะไปไหนก็อยู่ในรูปท่านนั่นแหละ ท่านมาจากไหนไปไหน <laughs> อยู่ที่รูปท่านมันก็อยู่ที่รูปเราเรา บันทึกกรรมดีหรือไม่ดีอยู่ที่เราในในรูปเราแหละ มันเป็นสื่อแค่นั้น สมัยเด็กๆโอ้โห สื่อพวกนี้ บางบางศาสตร์เนี่ยเก่งมากอะ คนตายในงานเอาเสื้อผ้ามาให้ก็ให้จับดูเขายังรู้เลยไปดูนะคนนี้อายุประมาณเท่านี้ยังไม่บอกด้วย หน้าตาอย่างนี้รูปร่างอย่างนี้ เรารู้ด้วยว่าตายที่ไหนด้วย มันมีนะสมัยเด็กๆอ่ะ เวลาคนตายหายไปเราก็เอาแค่เสื้อไปให้ดูเขายังรู้เลย นะมันเป็นสื่ออย่างดีว่าคนใส่ ใช่ไหมนั่นน่ะมันมีมานานแล้ว ศาสตร์พวกนี้มีมานานแล้ว แต่มันไปกับคน <laughs> ต้องไปเรียนกับคนที่ตายไปแล้วล่ะ <laughs> อยู่ไหนไม่รู้ ไอ้ศาสตร์พวกนี้นะ ไอ้ลางสังหรณ์อะไรพวกนี้ มันมีทุกคนแหละ แต่มันปิดบังด้วยวัตถุแค่นั้นเอง ทุกวันเนี้ย ปิดบังโดย ทีวีมั่งโดยโทรศัพท์มั่งโดยอะไรทั้งโลกน่ะ ไม่ได้สวดมนต์ภาวนาไม่ได้สวดมนต์ไหว้พระไม่ได้ทำวัดเหมือนคนโบราณ เส้นพวกนี้หายไป แต่ก็บางคนก็ยังอยู่นะฮะ ในการของเราที่จะ เกิดขึ้นแล้วเนี่ยแต่มันมีความรู้สึกมาก่อนแล้วนั่นนะเรียกลางสังหรณ์ มันมีทุกคนแต่ถ้าเราฝึกไปนานๆเข้าเนี่ยโลกน้อยๆลง ทำกรรมฐานเยอะขึ้นพวกนี้มันจะกลับมา เริ่มกลับมา กลับมาความรู้สึกแล้วไปไหนก็ปลอดภัย ความรู้สึกจะบอกว่าไม่น่าไปไม่น่ากิน ไม่น่าอยู่
หลวงตาคะอย่างนี้รูปหลวงปู่เพียงรูปเดียวอ่ะพลังงานท่านก็มีเยอะมากๆอย่างนี้ใช่ไหมคะ
มี มันก็มี ตามที่ท่านสร้างมาทั้งหมดนั่นแหละ อยู่ในรูปท่านนั่นแหละทุกรูปเนี่ย
ดึงยังไงมาใช้อะคะในเมื่อเราก็เห็นรูปก็เป็นรูป
เมตตา เมตตาก็มองภาพท่าน แล้วก็สวดมนต์ภาวนาลืมตามอง แล้วก็หลับตาพอภาพท่านหายไปก็ลืมใหม่ ใช่ไหมจนกว่าภาพจะเคลื่อนไหวภาพท่านจะยิ้มนั่นแหละศึกษาได้เลย ถามท่านได้เลย ไม่ยาก มีปัญหาตอนที่ท่านจะยิ้มเนี่ย <laughs> ตอนที่ท่านจะเคลื่อนไหวเนี่ยรูปท่านเคลื่อนไหวเนี่ยมันต้องสัมผัสด้วยใจนะ มันเป็นภาพมิติสองมิติ ตาเห็นรูปจิตเห็นพลังงาน จิตเห็นคลื่นของท่าน เห็นบารมีของท่าน อย่างนั้นแหละ